เอาละครับผมก็กราบสวัสดีด้วยนะครับผมลิ้นจะพันกันจริงๆนะนี่โอเค ก็วันนี้จะมาทำคลิปสอนการเปลี่ยนฉากแบบใหม่กันนะครับก็วิธีนี้มันจะดูแปลกตาไปสักหน่อยเพราะมันเป็นแบบใหม่จริงๆส่วนต้นฉบับหรือตัวอย่างผมก็จะทิ้งไว้ที่ปุ่มตัวไอทางบนขวาเลยนะครับ ก็สามารถไปดูได้ว่ามันเป็นแบบไหนหรือจะกดไปที่คำอธิบายใต้คลิปที่ผม เอ่อทิ้งจะทิ้งลิงก์ต้นฉบับเอาไว้ให้โอเค คลิปนี้อาจจะพูดไม่ค่อยชัดกว่าปกตินะครับเพราะเป็นร้อนในที่ลิ้น เจ็บชะมัดเลยโอเค ให้คุณผู้ชมเตรียมจังหวะอะไรให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะสอนสองแบบ คือแบบเอ่อปัดซ้ายปัดขวาแต่เป็นแบบใหม่กับอีกแบบหนึ่งคือผมไม่แน่ใจผมไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดยังไงโอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาที่ตัวนี้ก่อนนะกัน ให้คุณผู้ชมสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาเตรียมจังหวะให้เรียบร้อยใช่ไหมแล้วทีนี้ กดมาที่คลิปตัวแรกนะครับแล้วมาที่ตรงนี้ กดเข้าไป แล้วให้กด ให้กดแค่ตัวนี้นะครับ กดไอ้ตรงนี้ให้ขึ้น หนึ่งครั้ง แล้วทีนี้มันจะมีจุดขึ้นแบบนี้ แล้วทีนี้ให้คุณผู้ชม ใช้นิ้วลากไอ้พวกนี้นะครับไปไว้ที่ ส่วนที่ต้องการที่ต้องให้มันจะหมุนอ่ะ คืออาจจะงงแต่ นี่นี่คุณผู้ชมเห็นจุดลอยๆนี่อยู่ใช่ไหมอ่าผมจะไว้ ตรงมุมนี้ อารมณ์เหมือนการปักหมุดเอ๊ะปักหมุดหมุด ปักหมุดผ้าอะไรประมาณนั้นอ่ะ ผมไว้ที่มุมขวาใช่ไหมแล้วทีนี้ให้ผู้ชมมาที่การหมุน กดเข้าไป กด mark หนึ่งตัวไว้ข้างหลัง แล้ว กด mark อีกหนึ่งตัวแล้วขยับไอ้ตัวนี้ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆมันจะขยับ ตามจุดที่เรา เอ่อกดไอ้ตรงนี้เอาไว้นะครับ มันก็จะขึ้นแบบเป็นประมาณนี้เลยซึ่งเราก็จะทำให้มันปัดมาประมาณนี้ ก็ดึงที่ประมาณเกือบเกือบเก้าสิบองศาแล้ว ไว้ข้างหน้าสุด วาดกราฟ อ่าผมขอแทรกตรงนี้นิดนึงนะครับ ไอ้ตรงที่ตอนที่มันหมุนตามแบบนี้ถ้าผมถ้าใครมันรู้สึกถ้าของใคร มันรู้สึกว่าเร็วเกินไปก็สามารถ ปรับกราฟ ตรงไอ้ตรงหน้าหมุนตรงนี้ ให้ถอยมาอีกแบบนี้ก็ได้ ถ้าของใครมันรู้สึกว่ามันแรงเกินไปหรือเร็วเกินไปเพราะจากที่ผมทำเมื่อกี้นี้ <coughs> จากที่ผมลองตรวจเช็คดูแล้วผมรู้สึกว่ามันแรงเกินไปก็สามารถขยับกราฟพวกนี้ ให้ถอยมาอีกก็ได้นะถ้าของใครมันรู้สึกว่าเร็วและแรงเกินไปอะไรยังไงก็แก้กันได้โอเคไปดูต่อ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาลองมาดูที่เอฟเฟกต์กันนะครับ กดเข้าไป เอ้ยเดี๋ยว เผื่อใครไม่รู้ พอมันกดหน้าตัวนี้ใช่ไหม มาที่หน้าตรงนี้ครับ มันจะเป็นการกดเอฟเฟกต์ กดเข้าไป กดบวก แล้วทีนี้ให้คุณผู้ชมหา เอ่อ มาที่หัวข้อ blur นะครับ แล้วก็มาที่ เอ่อ move blur เหรอ <coughs> แล้วก็เลื่อนปัดไปที่ประมาณที่ต้องการเลย ของผมก็จะไว้ที่ เดี๋ยวขอลองปรับก่อนนะ ผมผมก็ไว้ที่ประมาณ สามสิบ ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับ ส่วนพวกติ๊กอะไรพวกนี้ก็เปิดไว้ทั้งหมดเหมือนที่มันให้มันนั่นแหละ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว หรือใครอยากได้แบบที่มันเหมือนแบบที่ผมทำไอ้ที่ผมก๊อปไอเดียมาจากช่องต้นฉบับอะ คือของเขาพอเปิดมาแบบนี้ใช่ไหม แล้วมันจะมืดต่อเลย ก็คุณผู้ชมก็สามารถทำแบบนี้ต่อได้เลย มาที่เอฟเฟกต์นะครับ กดเข้าไป มาที่เอ่อ color and light แล้วก็มาที่ตัวนี้ กดเข้าไป กดบวก เปิดเอฟเฟกต์ กด mark หนึ่งจุดไว้ที่ข้างหน้า แล้วกด mark อีกหนึ่งจุด ปัดตัวนี้บนแถวบนให้เหลือลบ สองจุดศูนย์ศูนย์ แล้วกดสามจุดที่อยู่ข้างๆรูปถังขยะ กด double ไป ก็จะเป็นประมาณนี้ ที่ผมก๊อปมาจากต้นฉบับ ทีนี้เรา copy copy effect แล้วมารอใส่ตัวนี้ ทีนี้ อันนี้ก็จะเหมือนกันเลยนะครับ ใช้วิธีแบบเดียวกัน ก็ไว้ที่ประมาณมุมแบบนี้ แล้วกด mark คือเราจะใช้สอง mark นะครับ แต่ถ้าผู้ชมอยากใช้มากกว่านั้นก็ <laughs> แล้วแต่เลย mark แรก เอ้ย mark แรกคือจะให้ปัดจากทางไหนก็เออแล้วแต่คุณผู้ชมเลย ซึ่งอันนี้ผมมุมมันอยู่ด้านซ้ายใช่ไหม ผมก็ต้องให้มันลงมาจากลบเก้าสิบลงมา ส่วนอีกอันนึงคือศูนย์คืออันที่เป็นแบบดั้งเดิมของมัน เพื่อให้มันกลับมาเป็นแบบปกติอะไรประมาณนั้น ทีนี้เราก็มาที่เอฟเฟกต์นะครับ กดวางเอฟเฟกต์ที่เราคัดลอกมาตะกี้นี้มันอาจจะ <laughs> ผมไปไวไปหรือเปล่า ผมกลัวคนดูตามไม่ทัน โอเค ถ้าไม่ทันยังไงหรืออะไรก็ค่อยๆย้อนดูกันไปนะครับ ส่วนที่ผมขยับเอฟเฟกต์แสงเมื่อกี้นี้คือผมรู้สึกว่ามัน มืดเร็วเกินไปผมเลยขยับถอยออกมาอันนึง ให้มันแบบค่อยมืดเออ ก็ประมาณนี้ก็ได้ และทีนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกด เอ่อไอไหนวะนี่อย่าลืมกดไอตัวนี้หนึ่งครั้งให้มันเป็นจุดแบบนี้ ปกติมันจะเป็นจุด ดำแบบนี้เลย แต่ถ้าเรากดอีกแบบถ้าเรากดอีกครั้งนึงมันก็จะกลายเป็นจุดแบบนี้ ซึ่งเราต้องใช้จุดแบบนี้นะครับในการทำ เป็นฉากอะไรแบบนี้ แต่ผมจะบอกเอาไว้ก่อนว่าการทำ จุด แบบนั้นมันจะส่งผลต่อ การขยับซูมอะไรพวกนี้ของเราด้วยเพราะนั่นมันจะทำให้เราสมมติผมจะซูมใช่ไหม เพราะผมจะซูมปกติมันต้องมาอยู่ตรงกลางแต่ไอ้จุดที่มันคล้ายๆเหมือนจุด mark ของมันอ่ะมันไปอยู่ตรงนั้นแล้วมันก็จะกลายเป็นว่ามันจะเข้าไปซูมตรงนั้นแทน เห็นไหมก็จะเป็นเอ้ยบังเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวผมซูมใหม่ ไอ้ตัวนี้มันบัง มันก็จะซูมเข้าไปตามจุดที่ เราขยับไอ้ตัวนี้ไว้ ก็ระวังและเลือกวิธีใช้ให้มันดีๆนะครับ เดี๋ยวมันจะ <laughs> เดี๋ยวงานมันจะชุ่ยซะก่อน ก็ประมาณนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นปัดซ้ายปัดขวาแบบใหม่ โอเค ส่วนเรามาดูอีกตัวอย่างอีกแบบหนึ่งกันนะครับ ก็โอเคเตรียมจังหวะอะไรมาให้เรียบร้อยอันนี้เป็นจังหวะที่ผมเตรียมมามั่วเหมือนกับอันเมื่อกี้นี้ โอเค ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงดี ก็มา mark ตัวข้างหลังนะครับ คลิปจำเป็นต้องเป็นคลิปยาวแล้วต่อเนื่องกันแบบนี้ ถ้าเป็นแบบปกติผมจะแบบ หนึ่งช่องหนึ่งคลิป หนึ่งช่องหนึ่งคลิปหนึ่งช่องหนึ่งคลิปแต่อันนี้หนึ่งช่องแต่ต้อง เอ้ยใช่ไม่ใช่ดิต้องใช้สองช่องต่อหนึ่งคลิปประมาณนั้น ซึ่งเรามา mark ตัวที่สองนะครับ กด mark เรามาที่การซูม mark ตัวแรกไว้ที่ตัวนี้ก่อนนะแล้วทีนี้ให้ขยับมาข้างหน้าของมัน คือเราต้องให้มันเล็กแบบนี้ เพื่อที่จะได้เหมือนต้นฉบับ โอเค ส่วนกราฟที่ใช้นะครับก็จะใช้หน้าตาประมาณนี้เลยหรือจะใช้แบบนี้ก็ได้ก็แล้วแต่แต่ผมจะใช้แบบนี้ก็ส่วนกราฟอะไรพวกนี้ผมก็เคยทำคลิปสอนไว้แล้วก็เดี๋ยวขออธิบายเพิ่มเติมไว้ตรงนี้เลยว่า มันคือการเร่งจังหวะหรือการแสดงผลอะไรต่างๆนานาแค่นั้นเอง ส่วนปัญหาที่ว่าทำไมถึง mark ไม่ได้เพราะเพราะว่าคุณลืมวางจุด mark นะครับมันจะขึ้นหน้าตาประมาณนี้ ถ้าใช่ก็อย่าลืมฝากไปบอกกันต่อด้วยนะ โอเค ส่วนพอได้แบบนี้ใช่ไหม มากลับที่ตรงนี้นะครับ กด mark ไป เอ้ยไม่ใช่ มาที่หัวข้อตัวนี้ แล้วมา mark ตัวแรก อันนี้ผมจะให้มันปัดทางซ้ายหรือทางขวาก่อนดีวะ ปัดมาจากทางขวาก่อนแล้วกัน ก็เลือกปัดตามแต่พอสุดพองาม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนกราฟก็กดแบบนี้เลย กดมาที่ตัวนี้ แล้วก็ลากไอ้ตัวด้านซ้ายขึ้นมา หรือถ้ามันยังเร็วไม่พอก็เลื่อนปัดไอ้ตัวเนี้ยให้ชิดเข้าไปอีก แบบที่ผมทำอันเมื่อกี้เนี่ย มันจะเร็วมากๆ แต่ผมรู้สึกว่าประมาณนี้ก็กำลังดี ไม่ได้แย่เกินไปก็ค่อยๆ อันนี้ไอ้พวกกราฟอะไรพวกนี้ต้องอยู่ที่ความเข้าใจของคนดูด้วยนะ คือผมก็อธิบายเป็นคำพูดไม่ค่อยถูกเหมือนกัน โอเค แล้วพอได้แบบนี้แล้วใช่ไหม ก็มาที่เอฟเฟกต์ เราจะไม่ใช้เอฟเฟกต์เปิดพื้นหลังกันนะครับ เพราะมันจะทำให้มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ <laughs> มาที่หัวข้อ blur เหมือนเดิม แล้วก็มาที่ moon เอ้ยไม่ใช่ เรียกว่าอะไรวะ ช่างมัน เอาเป็นว่าผมกล่าวภาษาอังกฤษผมก็จะไม่พูดถึงมันแล้วกัน อันนี้ก็เลื่อนปัด แล้วแต่ตามพอใจเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้ประมาณ ศูนย์จุดสองศูนย์ ประมาณนี้แล้วกัน เอ่อ ที่จริงถ้าดูในต้นฉบับ ก็ของเขาจะมีแบบเป็นคลื่นน้ำ ก็ไม่รู้ผมจะทำได้แค่ไหนกัน ส่วนเอฟเฟกต์ เอ่อ ไอ้พวกเด้งอะไรพวกนี้เดี๋ยวขอบอกไว้เลยแล้วกัน เอฟเฟกต์เราก็จะใช้ไอ้ตัวที่หัวข้อตัวนี้นะครับ แล้วมาที่ตัวนี้ กดตัวบนสุดไปนะครับ ก็ เอ้ยเฮ้ย กดผิด แถวแรกก็ปัดไปศูนย์ไปก่อน แถวสองก็ขยับขึ้นมาให้เกือบสามไม่ก็สามไปเลย ปัดให้แถวสุดท้ายปัดให้เหลือหนึ่งก่อนนะครับ อันนี้ผมอยู่ในช่วงมั่วอยู่แป๊บนึง เขาเรียกว่าด้นสด ผมจะให้มันกระตุกแรงขึ้นมานิดนึง แล้วค่อยกลับมาเบาเหมือนเดิม แรงไปเปล่าวะทำไมมันเด้งแรงจัง ก็ประมาณนี้นะ ก็เป็นการมั่วแบบด้นสดเลย การสอนถือว่าเป็นการจบแล้วนะ แล้วมาดูรายละเอียดของเอฟเฟกต์ที่ผมใส่ไปเมื่อกี้นี้กัน เอาเป็นว่าผมขอแก้ไอ้บรรทัดบนเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แถวสองไม่มีอะไร แถวสามใช้สามจุด คือเราจะให้มันเด้งตอนช่วงซูมเสร็จ เราจำเป็นต้องใช้สาม mark mark แรกคือก่อน อันแรกไว้ซ้ายสุด ไว้ที่หนึ่ง อันต่อมาข้างๆกัน ไว้ประมาณที่สองจุด เอ้ย สองร้อยสิบห้า แล้วอีกอันหนึ่งคือหนึ่ง ส่วนกราฟก็ใช้ประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อให้มันแบบซูมเข้ามาแล้วมันเด้งประมาณนี้ หรือใครจะทำหรือไม่ทำก็ได้ ส่วนข้อมูลเพิ่มเติม การทำ ไอ้ที่มันหน้าจอแบบเป็นคล้ายๆรูปคลื่นอะไรประมาณนั้น เอาเป็นว่าใช้รูปเรขาคณิตเพิ่มขึ้นมา แล้วกด copy background ทำ เอ๊ะ ลืมบอกว่าต้องขยายรูปเรขาคณิต สี่เหลี่ยมให้เต็มหน้าจอ แล้วมาที่ เอฟเฟกต์ หา เอฟเฟกต์ คัดลอก background แล้ว เอ่อ มาที่ อันนี้ผมจะขอไปไวๆเลยหน่อยนะ เราจะใช้ เอฟเฟกต์ อยู่ประมาณสองตัวนี้ คือ เอฟเฟกต์ รูปคลื่นอันนี้กับรูปตัวนี้ ก็ผมจะลองใช้เป็นตัวนี้ละกัน ตัวข้างล่าง ส่วนการปรับผมขอมั่วจากแป๊บหนึ่งเลย ดูแล้วไม่น่าใช่ฮะ ก็อันนี้เป็นการมั่วแบบด้นสดเลย เฮ้ย เยอะไป ใครที่ยังตัดไม่เป็นหรือยังไม่ค่อยคล่องก็ ยังไม่ต้องดูอะไรพวกนี้ก็ได้ อันนี้ผมขอไปไปๆเลยแล้วกัน ไม่ค่อยคือเท่าไหร่เว้ย แต่ก็ประมาณนี้แหละ ในต้นฉบับก็จะประมาณนี้ โอเคครับ ได้เวลาจากลากันจริงๆแล้ว เจอกันใหม่นะครับ